เงินเดือนตำรวจในยุคปัจจุบันเพียงพอต่อการใช้ชีวิตไหม โดยในที่นี้นะครับผมจะยกมาจากนายสิบตำรวจนะครับ สายงานปราบปราม ปัจจุบันนะครับ เงินเดือนรวมกับเงินตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีค่าครองชีพนะครับ จากรัฐบาลช่วย รวมๆแล้วเริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาท ถามว่ามันพอไหมสำหรับการใช้ชีวิตในปี 2025 นะครับ ตอบตามตรงนะครับว่ายังเพียงพอนะครับสำหรับการใช้ชีวิตคนเดียว 17,000 บาทนะครับ สมมุติว่าเราออกรถ 1 คันนะครับ ผ่อนรถเดือนนึงประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท เราก็ยังมีเหลือกินนะครับ ประมาณสัก 9,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับ มันก็ยังพอสำหรับการใช้ชีวิตคนเดียว แต่ถ้าสมมติว่าคนที่มีครอบครัวนะครับ 17,000 บาทนี่มันไม่พอแล้วนะ เราต้องไปหารายได้เสริมนะครับ ทำงานอื่นเพิ่มมาเพื่อให้เรามีรายได้ที่มันมากขึ้นนะครับ เพื่อเลี้ยงดูดูแลครอบครัวนะครับ อันนี้ก็มาเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับคนที่จะสอบตำรวจนะครับ ก็ลองคำนวณกันดูว่าเงินเดือน 17,000 นี่เราอยู่ได้ไหม อีกหนึ่งแนวทางนะครับก็คือมาสอบภาค 9 ครับ แล้วก็มาลง 3 จังหวัดชายแดนใต้ มันจะมีเบี้ยเลี้ยงกับเสี่ยงภัยเสริมให้นะครับ ประมาณรวมๆกันนะครับ ก็ประมาณตีกลมๆว่า 9,000 บาท เราก็จะได้รับเพิ่มมา 9,000 บาท เอาเงิน 9,000 บาทตรงนี้ไปผ่อนรถผ่อนบ้านได้เลยนะ 9,000 บาท แล้วก็เราก็เหลือจ่ายอีกเยอะนะครับ สามารถที่จะอยู่ได้ในปัจจุบันนะครับสำหรับเงินเดือนตำรวจของผมเองตอนนี้ รับราชการมาเป็นตำรวจมาเข้าปีที่ 6 นะครับ ก็รวมๆก็ 30,000 ถือว่าพอนะครับ พอสำหรับการใช้ชีวิตนะครับ ก็มีเหลือเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ บริหารให้ดี อันนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะมาเป็นตำรวจนะครับ ลองคำนวณลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ใครที่จะสอบตำรวจก็คิดดูดีๆนะครับผม